สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ อำเภอบ้านกรวดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กับส้มหมกนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ 10 โมง 40 นาทีนะคะ วันนี้น้องส้ม กำลังยกร่องนะคะ ยกร่อง เพื่อที่จะปลูกหญ้าเพิ่มอีก 3 ไร่นะคะ ปลูกหญ้าเพิ่มอีก 3 ไร่นะคะ บ่พอกิน บ่พอขายนะคะ แดดก็จะเปรี้ยงๆหน่อยนะคะ ได้ความอนุเคราะห์จากรถของท่าน สท.อ้วนนะคะ นี่เพิ่นก็ยังเบิ่งแปลงหญ้าน้องส้มอยู่นะคะ ยังเบิ่งแปลงหญ้า นี่ก็ลูกชาย สท.อ้วนนะคะ กำลังไถให้อยู่นะคะ ถามว่าน้องส้มเป็นจั่งใด อากาศตอนนี้ร้อนดีมากค่ะนะคะ ยกร่อง ทำไมยกร่องตอนนี้ น้องส้มจะรีบปลูกเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ รถมันว่างก็เลยให้มายกร่องไว้ก่อนนะคะ กลัวรถไม่ว่างนะคะ <laughs> ย้านรถบ่ว่างนะคะ ก็เลยให้เขาเจ้ามายกร่องให้ก่อนนะคะ เขาเจ้าว่างพอดีนะคะเนาะ ยกร่องมื้อนี้ปลูกแปลงหญ้า ปลูกหญ้าอีหยัง ตอนนี้ หม่องนี้น้องส้มสิปลูกหญ้าอันนรกจักรพรรดิ์กับเนเปียไต้หวันนะคะ แปลงนี้นะคะ ทั้งหมด 3 ไร่นะคะ ถามกลับมา ถามกลับมานะคะ เมื่อย เมื่อย คือเพิ่งสิไปวางระบบน้ำหยดอยู่หม่องพู้นโซลาร์เซลล์มานะคะ เลยเมื่อยเมื่อยเนี่ย เป็นหยังน้องส้มคือยกร่องนะคะ หลายๆคนโทรมาหานะคะ น้องส้มสิเว้าแทบทุกคลิปนะคะ ทำคลิปใดที่น้องส้มเฮ็ดในเรื่องยกร่องปลูกหญ้านะคะเนาะ หลักการนะคะของการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ในแบบที่น้องส้มเข้าใจนะคะเนาะ พืชตระกูลให้หัวนะคะ ถ้ายกร่องนะคะ ต้องปลูกบนร่องนะคะ เพราะว่าเราต้องการหัวที่ดกใหญ่นะคะ ดกแล้วก็ใหญ่แล้วก็ผลผลิตที่ดี การปลูกบนร่องจะทำให้เขามีหัว แล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรได้สบายๆ อย่างเช่นตระกูลพืชให้หัวให้อิหยังประมาณเนี้ย ก็สิปลูกทั้งร่องนะคะเนาะ มาที่นี่นะคะ ก็เลยมามองกับถ้าเป็นพืชที่เราต้องใช้โคนใส่ตอ ตัดหลายตอนะคะ น้องส้มก็เลยมองว่า เอ๊ะ เป็นไปได้บ่ ถ้าเฮาสิปลูกหญ้าโดยวิธีการยกร่องนะคะเนาะ เพราะว่านะคะ พืชตระกูลแตกหน่อนะคะ ถ้าเรายิ่งมีดินกลบ ยิ่งมีปุ๋ย แล้วก็น้ำเข้าถึงนะคะ อัตราการงอกนะคะของต้นพันธุ์หนึ่งต้นต่อหนึ่งกอนะคะ สิเฮ็ดให้ได้พืชในปริมาณที่หลายนะคะเนาะ แตกกอดีนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ส้มมองภาพบวกของการยกร่องนะคะเนาะ เพราะว่าส้มบ่ได้เอาเครื่องจักรลง ส้มต้องบอกว่าส้มบ่ได้เอาเครื่องจักรลง ส้มใช้คนตัดนะคะเนาะ แต่ถ้าคนที่เพิ่นสิเอาเครื่องจักร เครื่องสับ เครื่องอิหยังลง เครื่องช็อปลงเนาะ ก็ต้องเฮ็ดเป็นพื้นเรียบนะคะเนาะ แต่เขาก็น่าสิมีวิธีการกลบโคลนนะคะ ในแบบที่ทันสมัยนะคะ แต่สำหรับส้มนะคะ ซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดานะคะเนาะ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะเนาะ ที่มันใช้ได้ ณ ตอนนี้นะคะ แล้วได้ดีที่สุดนะคะเนาะ น้องส้มก็เลยเวิร์กว่าเอาวิธีนี้เวิร์ก เวิร์กกว่า เฮ็ดแบบนี้ดีกว่านะคะเนาะ ขนาดน้องส้มไปซาฟารีนะ ส้มก็ถามว่าเพิ่นคือจั่งปูพื้นเรียบบ่ สิคิดว่าสิเอาเครื่องช็อปบ่ บอกบ่ บ่ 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 ใช้แรงงานคนตัดเอานะคะเนาะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับวิธีการปลูกหญ้านะคะ ในแบบที่เรายกท้องร่องนะคะ ในแบบฉบับของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเนาะ ตอนนี้แดดฮ้อนอย่างแรงนะคะ น้องส้มไปหมักหมูก่อนนะคะ เพราะว่าเที่ยงนี้นะคะนะ คนงานนะคะจะหมักหมูให้กินนะคะ ส้มตำหมูพริกไทยดำนะคะ เมนูนะคะ เที่ยงนี้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าขายผัดไทยเซาขายแล้วนะคะ หนีโควิดนะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้น้องส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อ ไผเห็นว่าแนวทางนี้ดีก็รบกวนให้บอกต่อกันแน่นะคะ วิธีการปลูกหญ้าที่ดีควรปลูกแบบใดนะคะเนาะ สำหรับไผที่อยากเฮ็ดให้ได้เจ้าของมี อยากได้แนวทางของการปลูกหญ้าก็โทรมาถามน้องส้มได้นะคะ ที่ 0871477821 นะคะเนาะ ก็คือสิรับปรึกษานะคะ ในเรื่องของการปลูกหญ้านะคะเนาะ ให้ได้ผลผลิตดีๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ น้องส้มลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย